อ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวจะอัดจริงๆแล้วนะ
บริษัทอินทีเรีย
โอเคค่ะ เดี๋ยวออกจากคอนโดก่อนดีกว่าว้าสวัสดีค่ะ วันนี้เปิดรายการกันแบบอยู่กันสองคนนะคะ ปกติเราจะไปนั่งอยู่ข้างหลัง แล้วก็จะมีคุณพิมพ์นะคะตากล้องของเราถ่ายอีกทีใช่ป่ะ แต่ว่าวันนี้เราเปิดรายการแบบ อยู่กันสองคนเลย ยื่นหน้าเข้ามา anyway อ่ะวันนี้ก็เลยเปิดรายการกันสองคนนะคะ เพราะว่าจะเป็นเดทของเราวันนี้ก็จะเป็นแบบเขาใช้คำว่าอะไร date vlog เหรอ
เดท เดท vlog
date vlog เราจะไปแบบว่ากุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอยู่กันสองคนนะคะ เนื่องใน occasion พิเศษนะคะ เพราะว่าช่วงนี้จริงๆไม่ใช่วันนี้เป๊ะๆหรอกวันนี้วันที่เราถ่ายมันคือวันที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสองมิถุนายนนะคะ แต่ว่าวันที่ครบรอบจริงๆอะซึ่งเราก็ยังเถียงกันอยู่ว่ามันคือวันที่
กำลังเถียงกันอยู่ก็ทุกคนก็เชื่อในแบบที่ทุกคนเชื่อ
คือเชื่อป่ะว่าเราอะ <laughs> คือเราฉลองครบรอบกันมาทุกปีนะ เหมือนพูดถึงวันวันครบรอบทุกปี
ครบรอบอันนี้คือวันที่ตั้งแต่แบบขอเป็นแฟนเลยนะไม่ไม่ไม่ใช่ขอแต่งงาน
ใช่แต่ขอเป็นแฟนไม่ใช่ครบรอบแต่งงาน แล้วก็เถียงกันไปเถียงกันมาแล้วก็ยังไม่แน่ใจจนถึงทุกวันนี้ แต่ว่าเราก็เลยจะนับว่าแบบช่วงช่วงนี้เนาะ
ยี่สิบหก
ตอนแรกเธอบอกยี่สิบสี่เราบอกยี่สิบหก
เดือนอะไรก่อน <laughs> คนละเดือน
ไม่เดือนมิถุนายนแน่ๆ ปีนี้ครบรอบหกหกปีแล้วด้วยนะคะ แล้วก็แต่งงานกันแล้วด้วย แล้วเราก็เลยเหมือนคิดว่าแบบเฮ้ยน่าจะซื้อของขวัญให้กันละกันที่มาดู mark occasion ได้จริงๆเนาะ mark occasion แปลว่าอะไรคะ
มาร์เคชั่นคือเหมือนแบบ แบบสมมุติว่า เราซื้อของนี้ใช่ไหม เราก็จะจำได้ว่าของชิ้นเนี้ยเราซื้อเพราะว่าอะไร
เออ แต่ว่านั่นแหละเราก็รู้สึกว่าครั้งนี้อยากซื้อเป็นของขวัญแล้วปีนี้ก็เลยเล็งสิ่งนี้มานานแล้วนะคะ นั่นก็คือ
นาฬิกาครับ
ใช่ปีนี้อยากซื้อนาฬิกามานานแล้ว เพราะว่าจริงๆส่วนใหญ่อะผู้ชายเขาจะอินนาฬิกาอยู่แล้วเนาะ
อืม
เราอาจจะไม่ค่อยเท่าไหร่เราก็จะมีแบบว่าเรือนที่ใช้แบบสายประจำจริงๆอะไรเงี้ยแต่เรารู้สึกว่าเอออยากได้แบบเรือนที่มันอย่างที่บอกคือมา occasion ด้วย แล้วก็อยากได้ของใหม่แหละ <laughs> อยากได้นาฬิกาเพิ่มด้วยอะไรเงี้ยนะคะ วันนี้ก็เลยจะไปดูกันที่ช็อป omega ค่ะ เพราะว่าเป็นแบรนด์ที่เราตัดสินใจเออเลือกมานานแล้วอยากได้นาฬิกา omega กันนะคะ แล้วก็เป็นแบบ Swiss made เนาะ
เอาจริงๆก็คือตอนไปเที่ยวกันอะแล้วก็ได้ไปเมืองที่เขาถ่ายเจมส์บอนด์
อืม เออใช
อันนี้อันนี้คือไอเดียเลย
่ คือเราเพิ่งไปเราเพิ่งไปนี่กันมาไป
มาเตร่า
เอ่อมาเตร่ามานะคะ ซึ่งก็เหมือนเป็นทริปแบบฮันนีมูนอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ
ทีนี้ก็พอพอดูเอเจมบอนก็เลยแบบ
อืม
<laughs> อย่างจูนก็มีภาคหนึ่งที่แต่งตัวตามนางเอกอะไรเงี้ยแล้วมันก็ลามมาถึงว่าแบบเจมส์บอนด์อ่ะสิ่งสิ่งที่แบบเขาเด่นตลอดเวลาเลยก็คือเหมือนเออเขาต้องขับอ
ใช่นะคะ อืม
s ซนมาตินแล้วเขาต้องใส่ omega อะไรเงี้ยรู้สึกว่าเออแบบเท่ดี
ใช่ วันนี้pridi ก็เลยน่าจะดูแบบ Speedmaster เนาะ แต่เราก็เลยแอบเล็งรุ่นที่แบบมีความเข้ากับเรามากขึ้นมาแล้วนะคะ นั่นก็คือรุ่น Seamaster แต่ว่าเดี๋ยวมันก็จะมีเป็นแบบแยกๆไปมีแบบหลายแบบหลายสไตล์เดี๋ยวพาไปดูที่ช็อปละกัน ช็อปที่จะพาไปดูวันนี้ก็เป็นสาขาสยามพารากอนนะคะ จริงๆเขาเปิดมาแล้วสักพักแต่ว่าเหมือนมีปิดไปช่วงหนึ่งก่อนหน้านี้ที่แบบมีทำร้านใหม่อะไรเงี้ยก็เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูช็อปใหม่กันเลยนะคะ แล้วก็ไปเลือกนาฬิกา omega กันค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้เราเดินมาถึงที่ช็อป omega แล้วนะคะ ที่สยามพารากอนอย่างที่บอกว่าก่อนหน้านี้มันปิดไปแป๊บนึงเนาะ อันนี้ก็เพิ่งเปิดใหม่จุ๊มเพิ่งมาครั้งแรกเหมือนกัน เดี๋ยวจะเข้าไปดูข้างในกันนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเดี๋ยว
สนใจคุณพลอยนะคะ สนใจมาดูรุ่นนึงอยากดูมาใน Instagram อยากได้รุ่นเอ่อ Seamaster Aqua Terra
ได้ค่ะด้วยความยินดีเลยค่ะเดี๋ยวเชิญด้านนี้เลยนะคะ
ค่ะ เป็นคอลเลกชันใหม่ด้วยของ
ใช่
Seamaster
ค่ะ
น่าจะเป็นตัวที่เราเล็ง ปีดี gentleman มากเลยอ่ะ
ได้ค่ะ
ไม่จะดึงออก
เออเดี๋ยวเราถึงออกจากแก อ๋อคืออันนี้เลยใช่ไหมคะที่มีแบบหลายๆสี
ใช่ค่ะสำหรับคอลเลคชันนี้เลยใช่ค่
โอ้สวยมาก
สวยมาก
ะ เพราะว่าคอลเลกชันนี้นะคะจะเป็นเรือนเวลาแนว street classic นะคะโดยจะมีเฉดสีที่ให้
อ๋อ
inspire มาจากแผ่นดินแล้วก็พื้นสมุทรค่ะเป็นคอลเลกชันใหม่ของปี
อ๋อ
สองพันยี่สิบสอง นี้เลยค่ะ
ใช่ที่ชื่อว่าแบบ Aqua Terra ก็จะเป็น Seamaster Aqua Terra นะคะ Aqua ก็คือน้ำอะไรอย่างเงี้ยเนาะ Terra ก็เป็นแบบพื้นดินอะไรเงี้ยก็จะได้สีหน้าปัดที่มัน inspire มาจากแบบเหล่านี้นะคะ ขอแอบดูสีเขียวได้ไหมคะ
ด้วยความยินดีเลยค่ะ
ก็เข้ากับชุดวันนี้
สำหรับ
<laughs> หยิบมาแล้ว
นาฬิกาเรือนนี้นะคะจะ
อย่าถอย
ค่ะ
เป็นสี Bay Green นะคะ
Bay green ค่ะ
ค่ะ อนุญาตนะคะ
สวยมาก
มาในไซส์ขนาดหน้าปัด สามสิบแปด มิลนะคะ
อันนี้คือ สามสิบแปด มิลเลยนะคะอ่า
ใช่ค่ะ
เท่เนอะ
อืม
คือเรารู้สึกว่าบางคนน่ะที่อาจจะตามที่เราเคยเข้าใจนะว่าแบบเป็นผู้หญิงอะไรเงี้ยจะชินกับแบบข้อมือเล็กแล้วก็จะใช้หน้าปัดที่มันเล็กหน่อย แต่จริงๆแล้วว่านาฬิกาที่หน้าปัดใหญ่ขึ้นมามันก็ได้ character ที่แบบเท่ขึ้นมาอะไรเงี้ยแล้วว่าบาง look อะใส่กับนาฬิกาที่หน้าปัดใหญ่ขึ้นมานิดนึงอะมันก็เท่กว่า character มันแบบเออชัดกว่าอะไรเงี้ยเหมือนตรงหน้าปัดมันเป็นแบบเส้นเส้นสีแบบอย่างนี้คือยังไงนะคะ
ใช่ค่ะสำหรับหน้าปัดนาฬิกาคอลเลกชันนี้นะคะสำหรับไซส์ สามสิบแปด เนี่ยจะใช้เป็นเทคนิคที่เป็นหน้าปัดแบบ Sun Brush นะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราสวมใส่อะค่ะจะมีลักษณะที่มีรัศมีแผ่ออกมาจากศูนย์กลางเอ่อเวลาสวมใส่ไม่ว่าจะโดนแสงธรรมชาติหรือแสงไฟอะค่ะจะให้มิติหน้าปัดที่ค่อนข้างโดดเด่นเลยค่ะ
อ๋อ ค่ะ อืมอืมเหมือนมันเล่นกับไฟเนอะมันจะมีความแบบมีเงา
ใช่ค่ะ สำหรับเรือนนี้เนี่ยพิเศษมากเลยค่ะ เพราะว่าตัวเครื่องนะคะจะอัปเกรดเป็นระดับ Omega Coaxial Master Chronometer นะคะ
อ่าฮะ
ก็จะเป็นตัวเครื่องที่มีความแม่นยำเที่ยงตรงสูงสุดของมาตรฐานสวิตเซอร์แลนด์ในตอนนี้เลย
อ่
นี่ผมเคยได้
ค่ะ
า
ยินมันมีแค่ omega ที่ทำได้
จริงเหรอ
อืมใช่ใช่
ใช่เราเป็นแบรนด์แรกที่ผ่าน Master
ใช่
ไอชื่ออะไรนะคะขออีกรอบค่ะ
Chronometer ค่ะ
coaxial ใช่ไหมครับเป็นระบบจริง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 ๆไม่ได้ไม่ได้โกหกไม่ได้โกหก
<laughs> จะจะพูดถูกก็ coaxial chromometer เหรอ
ใช่ ใช่
Coaxial Master Chronometer ค่ะ
ผมต้องพูด
Chronometer Master Chronometer นะคะ
ใช่ค่ะ
ถามอันนั้นเลยครับพี่
อ่ะพิมพ์คอมเมนต์กันมาว่าสะกดยังไงนะคะ มีสีอื่นให้ดูด้วยไหมคะ ที่เป็นแบบรุ่นใหม่เลย
นี่ค่ะ ได้ค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตให้ชมเป็นเรือนนี้เลยนะคะ
ค่ะ
จะเป็นสีเทอราคอตตานะคะสำหรับสีนี้นะคะ ตั้งแต่มีการเปิดตัวมานะคะ feedback ดีมากเลยค่ะ
อื ม สีเทอราคอตตาก็จะมีความแบบส้มแดงมันแดงอมส้มขึ้นมาป๊อปมาก
ส้มแดง
สีเดียวกับชุด
เออเข้ากับชุดวันนี้นะ
อืม งั้นขอดูทุกสีเลยได้ไหมคะ ทั้งห้าสีเลย
ได้ค่ะ
แบบเหลืองขึ้นมานิดนึง
อืมอันนี้สวยนะ
ใช่ค่ะ สีนี้จะเป็นสี saffron นะคะ
อันนี้
saffron นะคะสำหรับสีนี้นะคะ
Saffron
จะเป็นสีส้มอมเหลืองค่ะ
เฮ้ยแต่นี้ก็สวยว่ะ ก็สวยอ่ะ
ค่ะและสีสุดท้ายนะคะจะมาในสีของ sandstone นะคะ นี่ค่ะขออนุญาตนะคะ
อ๋อสวยมาก
อืม
ใช่ค่ะ จะมาทั้งหมด ห้า เฉดสีด้วยกันนะคะ
เฮ้ยแต่จริงอันเนี้ยมันเหมือนจะเป็นสีแบบเรียบๆมันมีความเหมือนจะเป็นสีแบบเงินอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆมันไม่ใช่นะมันเหมือนอมตินแบบความเออเหลือบๆนิดนึงอะเป็นสี
มันเหลือบเหลือบนิดนึงอืม
sandstone จริงๆอะถ้าดูดีๆมันจะมีความ warm เหมือนเป็น warm white มากกว่า ไม่ใช่แบบเงินไปเลยอะไรเงี้ยเฮ้ยแต่สีนี้สวย
ชอบสีน้ำเงินส่วนตัวสีน้ำเงินกับเขียว
มันก็สวย แต่ว่าถ้าจะให้ดูแบบป๊อปแล้วแบบดูแบบแต่งตัวในชีวิตประจำวันแบบใส่ได้ทุกวันอะไรเงี้ยเขียวก็ดูจะ match ง่ายสุดนะคะ Bay green อันนี้คือมี waitlist ไหมคะ หรือว่าต้อง
มีประมาณหนึ่งเลยค่ะ
อ่า
ถ้าสินค้าคอลเลกชันนี้นะคะ แบบเป็นให้ Exclusive แบบ preview ก่อนเลยค่ะ
อ๋อเป็น
อื
แต่ว่าถ้า สน
ม
Exclusive Preview ตอนนี้นะคะ
ใช่ค่ะ แต่ว่าถ้าหากคุณผู้หญิงคุณผู้ชายท่านใดสนใจก็สามารถเข้ามาที่บูติกนะคะ มาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ค่ะ
อือหือ แต่ว่าก็จะมีรุ่นที่มีของเลยด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ตอนนี้จะถ้าชอบเป็นคอลเลกชันที่เน้นสีสันนะคะ เดี๋ยวมีอีกคอลเลกชันหนึ่งที่มีสินค้าเลยค่ะ
ค่ะ อุ้ยได้ งั้นขอดูด้วยเลยนะคะ
ได้ค่ะ ด้วยความยินดีค่ะ
อ่ะ งั้นเดี๋ยวไปดูอีกรุ่นหนึ่งกัน ซึ่งคือรุ่น Constellation ใช่ไหมคะ
Constellation ค่ะด้านนี้เลยค่ะ ด้านนี้จะเป็นสินค้าที่เป็นคอลเลกชันใหม่เช่นกันค่ะ จะเป็นในกลุ่ม
ค่ะ
Constellation นะคะเปิดตัวมาในไซส์ยี่สิบเก้า
โอ้สีน่ารักมาก
มิลค่ะ คอลเลกชันนี้นะคะจะพิเศษมากๆเลยค่ะ เพราะว่าพื้นหน้าปัดนะคะทำจากวัสดุที่เป็นหินอเวโทรีนธรรมชาตินะคะ
ค่ะ
อืม
อ๋อเป็นหน้าปัดหิน
ใช่ อเวโทรีนธรรมชาติเลย
อ๋อใช่ มันเลยจะมีแบบ texture บางอย่างที่เป็นแบบ
ใช่ค่ะ เพราะว่าตัวเนี้ยค่ะ เวลาสวมใส่เนี่ยจะได้เอกลักษณ์เฉพาะตัวมากๆ เพราะว่าพื้นหน้าปัดแต่ละเรือนนะคะ
ค่ะ
ก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าเราจะไปได้ texture ส่วนไหนของ
อ
อืม
material นั้นๆ เพราะฉะนั้นเวลาสวมใส่เนี่ยจะมีเอกลักษณ์ในตัวเรือนทุกเรือนเลยค่ะ
ืม อ่าก็จะไม่เหมือนกันในแต่ละเรือนนะคะ
ใช่ ค่ะ จะมาในเวอร์ชั่นที่จะมีทั้งที่เป็น stainless steel นะคะ กับทอง Sedna Glow หรือจะเป็นทอง Sedna Glow เพียงอย่างเดียวค่ะ
อ
โดยสามารถืเลือกได้เลยนะคะ
ม
ว่าอยากจะได้เป็นลักษณะที่เป็นขอบตัวเรือน ประดับเพชร หรือเป็นขอบตัวเรือนที่แกะสลักเป็นเลขโรมันนะคะ
อ่าขอดูเลขโรมันที่มีเป็นสายสีเขียวอันนี้ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ ด้วยความยินดีเลยค่ะ รบกวนคุณโจแนนในเครื่องนิดนึงนะคะ
อันนี้มันเป็นแบบอะไรนะกระจก sapphire ด้วยใช่ไหมคะที่ทน
ใช่ค่ะสำหรับกระจกนะคะจะใช้เป็นกระจก sapphire ทางด้านหน้าด้านหลังเลยค่ะทนทานต่อแรงขีดข่วนนะคะ
อ๋อ ก็คือแบบเหมาะกับแบบการใช้ในชีวิตประจำวันจริงๆถ้าจะเจอแบบ
อืม
นู่นนนี้เป็นคนที่ไม่ค่อยระวังอะไรเงี้ย
เป็นคนเหวี่ยงแขน
เออเป็นคนเหวี่ยงแขน เฮ้ยถ้าแบบไซส์นี้ยังไงมันก็น่ารักกันเนาะว่ามันเข้ากับมือ
อืมใส่นี้พอดี
สีเขียว
ตัวนี้มีของเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะสำหรับรุ่นนี้มีสินค้าเลยค่ะ
พอเห็นอยากให้ซูมไม่รู้ว่าในกล้องเห็นไหมแต่ว่าหน้าปัดหินข้างในอ่ะคือ detail มันต่างกันจริงๆมันรู้เลยว่ามันจะมีเป็นแบบ texture ความเป็นไม่รู้ว่าเหมือนธรรมชาติบางอย่างเนาะขอดูสีอื่นด้วยเลยได้ไหมคะไหนๆก็
ได้ค่ะ
มีทั้งหมดกี่สีนะคะตัวนี้
มาด้วยกันทั้งหมดสามเฉดสีนะคะจะมาในโทนสีแดงสีเขียวและสีน้ำเงินค่ะ
แต่จริงๆเราเหมาะกับสีแดง <laughs> ที่แบบพอมีอะไรสีแดงแล้วแบบวางขึ้นมือแล้วจะดูแบบ
เออ เข้ากับเหล็กเนาะ
สีน้ำเงินเรือนนี้จะเป็นแบบประดับขอบด้วยเพชรนะคะ
ออกมาก อ๋อนี่สวยงาม
อืม
ใช่ค่ะเพราะว่าเพชรของ omega นะคะจะใช้เป็นคุณภาพน้ำเก้าสิบเจ็ดค่ะ
อ๋อ สวยเหมือนกันเนาะ หรือว่าจะ เป็นอันนี้ไปแต่ว่าถ้าเป็นเพชรแล้วก็อ๋อมีขอบเพชรที่เป็นสีเขียวให้ดูไหมคะ สี นี่ไง อันนี้ก็คือเป็น
ใช่ค่ะจะเป็นขอบที่ประดับด้วยเพชรนะคะมาพร้อมกับสายสีเขียว
ขอบเพชร
match กับสีหน้าปัดเลยค่ะ
งั้นเราดูเป็นเรือนนี้ไปดีไหมคะ
ได้ครับ
อันงั้นจุนเล็งเอาไว้เป็นรุ่นนี้สีนี้เนาะสีเขียวแล้วก็ที่ล้อมเพชรนะคะแล้วเดี๋ยวไปดูมีของคุณผู้ชายด้วยจะได้แบบเข้ากันซื้อด้วยกันมา occasion ของกัน
ได้ครับ
มีรุ่นแนะนำไหมคะ
แน่นอนค่ะคุณผู้ชายเป็นแฟนคอลเลกชันไหนเป็นพิเศษหรือเปล่าคะ
ส่วนตัวชอบ Speedmaster ครับเพราะว่าเหมือนแบบของจริงชอบแบบเป็นไซไฟไซไฟหน่อยอะไรเงี้ยมันก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับนาซาอะไรอย่างงี้เนาะ
ได้ค่ะ ด้วยความยินดีเลยค่ะงั้นพลาดไม่ได้เลยถ้าเป็นแฟน
<laughs>
น่าได้เดี๋ยวไปดู
Speedmaster อยู่แล้วเดี๋ยวแนะนำเลยค่ะมีอีกรุ่นหนึ่งค่ะแนะนำมากๆเลย
โอเคค่ะ
ด้านนี้นะคะจะเป็น Speedmaster นะคะ นี่เลยค่ะแนะนำเลยถ้าชอบ Speedmaster อยู่แล้วนะคะรุ่นนี้ก็เป็นอีกรุ่นที่พลาดไม่ได้เลยค่ะ
สีเขียวสวยมาก
อื ม
Speedmaster Collection ใหม่ค่ะ Speedmaster ห้าสิบเจ็ดค่ะ
ห้าสิบเจ็ดอ๋อเป็นคอลเลคชันใหม่
ใช่ค่ะ จริงๆแล้ว Speedmaster ห้าสิบเจ็ดเนี่ยเคยทำออกมาครั้งหนึ่งแล้วนะคะในปี สองพันสิบสาม แต่ว่าปี
ค่ะ
สองพันยี่สิบสอง เนี่ยปรับโฉมใหม่ค่ะมีการอัปเกรดตัวเครื่องให้เป็นระดับ Master Chronometer ค่ะแล้วก็
อ๋อ
อืม
ปรับโฉมให้ตัวเรือน steel นะคะมีขนาดที่บางลงกว่าเดิมค่ะ
อ๋อโอเค สีเขียวสวยอีกแล้ว <laughs> ถึงว่าเราชอบสีเขียวกันน่ะ
อืมสีเขียวสวยแล้วเล็งเหมือนกันเลย เนี่ย
ขอดูของจริงเลยได้ไหมคะให้คุณ pridi ลอง
ได้ค่ะ
อืมสวยเนาะขออนุญาตนะครับ
อืมสวยมาก
คือจริงๆอะเป็นแฟนของพวกแบบไซไฟอะไรอย่างงี้ชอบนาซาเหมือนแบบ omega เป็นแบรนด์ที่เหมือนเป็นนาฬิกาแบรนด์แรกที่ไปอยู่บนดวงจันทร์อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใช่ค่ะ
ก็เหมือน astronaut ของอพอลโลสิบเอ็ดเขาก็ใส่รุ่นนี้ไม่ใช่รุ่นนี้
จริงไหมเนี่ย ต้อง fact check ก่อนนะคะใครที่ดูอยู่
ไม่ใช่รุ่นนี้แต่ว่าใช่ มันมันมันเป็นลายของรุ่นนี้แต่ว่าคือเขาใส่ไอ้ Speedmaster Moonwatch จริง
อ่า ชื่ออะไรนะคะ คนที่ขึ้นไปดวงจันทร์แล้วก็ใส่ omega คนแรก
ๆบัสอัลดินครับ
นี
ถูก่ไหมถูกไหมเอ้ยถูกถูกถูกต้อง
<laughs> ข้อมูลแน่นมากเลยค่ะ <laughs> ใช่ค่ะ เพราะว่าดีไซน์ของตัว Speedmaster ห้าสิบเจ็ด นะคะ ก็จะอิงรูปแบบจากนาฬิกาเรือนแรกในปี หนึ่งเก้าห้าเจ็ด ซึ่งเป็นปีกำเนิดของ
อืม
Speedmaster ค่ะ
Speedmaster อ่า
อ
ใช่ค่ะ และดีไซน์อย่างที่คุณผู้ชายทราบเลยค่ะ
ื ม
ตัวดีไซน์สายนะคะ เราเคยทำดีไซน์แบบนี้กับโมเดลที่เป็น Limited Edition ของภารกิจ Apollo สิบเอ็ด นะคะ
อ๋อ
ใช่ จะเป็นสายได้แบบนี้เลย แล้วก็ที่ขออนุญาตนะคะ
ครับ
ตัวบานพับนะคะ จะมี adjustment ที่สามารถปรับได้นะคะ โดยตัวนี้จะจดลิขสิทธิบัตรของ Omega เรียบร้อยค่ะ
อืม
ปกติเวลาเลือกไซส์มันต้องให้พอดีกับข้อมือประมาณไหนนะคะแบบ
สำหรับพวกนี้นะคะ เป็นสาย steel สามารถปรับได้ค่ะ
อ๋อก็ก็ให้มันปรับ
ใช่แต่ว่าตัวนี้ก็คือสามารถที่จะปรับขนาดเพิ่มเติมในส่วนของบานพับได้ด้วยค่ะ
สวยมากเลยเนาะ
อืมสวยดี อยากดูสีนี้ด้วยไหม
ผมขออนุญาตดูสีอื่นด้วยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตแนะนำนะคะ เรือนนี้แบบพิเศษมากเลยค่ะ
ค่ะ
สำหรับเรือนนี้นะคะ จะเป็นหน้าปัดโทนสีดำนะคะ แต่จะเป็นหน้าปัดแบบแซนด์วิชนะคะเฉพาะสีนี้เท่านั้นค่ะ
อ่า
ที่จะเป็นหน้าปัดดีไซน์แบบนี้ โดยที่จะสังเกตได้ว่าร่องของหลักชั่วโมงนะคะ จะใช้เป็นพายน้ำซูเปอร์ลูมิโนวาสีเบจนะคะค่อนข้างได้กลิ่นอายของความวินเทจเลยค่ะสำหรับเรือนนี้
อืม อืมอืมอืมเท่มากครับอันไหนสวยกว่ากัน
เขียว
เขียวใช่ไหม
เราจะได้สีเขียวเหมือนกันไง จะได้แบบ
ขอขอลองอันนี้ขอลองอันนี้ที่มือนะ
ดู match กันอ่ะอ่าลองได้ลองได้ ไม่รู้เฉดสีเขียว เราจะได้เป็นของขวัญครบรอบที่
อืมมันก็มันก็
สีเดียวกันเออ
make sense ที่จะเป็นสีเดียวกันอันนี้ก็สวย
โชว์ให้กล้องดู
อันนี้มี waitlist ไหมครับ
อ่าเรือนนี้มี waiting list อยู่นิดหน่อยค่ะ
อืมมีอยู่นิดหน่อยนิดหน่อย
นิดหน่อย
ใช่ค่ะ
แล้วตัวสีเขียวอะครับ
ตัวสีเขียวก็เช่นกันค่ะ
อืม
มันก็ลง wishlist ไปสีเขียวกัน
ใช่ครับได้ครับได้ครับได้ครับยอม
บังคับว่าต้องสีเขียวจะได้เหมือนกัน งั้นเป็นสีเขียวนะคะ ขอบคุณนะคะ
ค่ะ ด้วยความยินดีค่ะ
ค่ะไปสรุปว่าจูนก็ได้ไป เดิมแต่ว่าเดี๋ยวยังไงของคุณ pridi ก็รอ waitlist นิดนึงนะคะ
ได้ไม่รีบครับ
นี่สวยมากเข้ากับชุดวันนี้ด้วย ใครสนใจจูนว่าก็มาดูได้เนาะที่ช็อป omega นะคะ จะได้เลือกรุ่นเลือกแบบอะไรที่ตัวเองเข้ากับตัวเอง แล้วก็ตัวเองชอบนะคะ วันนี้จูนกับ pridi ไปเดทต่อละไปทำอย่างอื่นต่อไป เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ของกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ถือว่าเป็นการสิ้นสุดวันที่ celebrate วันครบรอบกันได้ของกันไปคนละอย่าง แม้ว่าของคุณ pridi จะยังไม่ได้ตอนนี้นะคะ แต่ว่าก็ลง waitlist ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ อย่างที่บอกก็แวะมาดูที่ omega กันแหละ
ว่าแบบได้เห็นของจริงอะไรเงี้ยก็น่าจะแบบ
อืมมีไอเดียมากขึ้นว่าเราชอบแบบไหนเพราะว่าอย่างจูนจูนก็
เออมีไอเดียมากขึ้นชอบไม่ชอบไปดูก่อน
ดูรูปในเว็บมันก็เห็นภาพไอเดียประมาณนึง แต่พอมาดูของจริงแล้วมันสวยกว่ามากๆ มันแบบอยู่บนมือเราได้เจอได้จับแบบของจริงๆอะไรเงี้ยมันแบบเออมันมันก็ดีกว่าแล้วก็สวยมากจริงนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกมันก็มีพวกคอลเลกชันใหม่ของปี สองพันยี่สิบสอง นี้ด้วยสำหรับคนที่เป็นแบบผู้หญิงอย่างจูนอะไรเงี้ยมองหานาฬิกาอยู่ที่ใส่ได้ในชีวิตประจำวันด้วย แล้วก็มีความ feminine ด้วยแหละ แต่ก็เท่ด้วยอะไรเงี้ยนะคะก็มาเลือกแบบได้ใช่แล้วก็ทนมากเพราะเขาก็เน้นเรื่องความแบบ
ที่สำคัญทนมาก อืม
practicality อะไรอย่างเงี้ยเนาะส่วนวันนี้จูนกับ pridi ก็เดี๋ยวไป
เดี๋ยวไปกินข้าวกันต่อแล้วก็ขอเวลาเป็น private
ใช่แต่ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วแหละเป็นแบบ <laughs> พูด
private date
พูดว่า private แล้วดูแบบเอ๊ะ
ไม่ไม่ไม่ต้องเอะอะไรกินข้าวแล้วกลับไปนอน
เอ๊ะอ๋อทำอะไรเออกินข้าวแล้วกลับไปนอนไม่มีอะไรมากนะคะ ก็เป็นแบบเรียบๆง่ายๆ ฉลองครบหกปีแล้วก็ได้ของกันไปเอาล่ะวันนี้จูนกับ pridi ไปแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แชร์ คอมเมนต์ subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
ครับสวัสดีครับ